สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่หนังสือเสียง สื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่อง ณัฐนัย โล่ห์สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกๆวันกับซี่รีส์วาไรตี้ของชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง เรื่องน่าคิดในชีวิตของเรา ผู้ฟังทุกท่านครับ เรื่องราวดังต่อไปนี้จะเป็นการเปรียบเปรยนะครับ เป็นการเปรียบเทียบ เป็นการชี้ให้เห็น เป็นการพูดให้ฟัง เรื่องราวมีดังต่อไปนี้ครับ มีผู้เขียนเขาเขียนเอาไว้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าข้าราชการเขาไม่บริการประชาชน คนที่เป็นครูไม่สอนหนังสือ ผู้ที่เป็นนักเรียนไม่ไปโรงเรียน คนที่เป็นทหารไม่รักษาชาติ ผู้ที่เป็นตำรวจไม่รักษากฎหมาย คนที่เป็นหมอไม่รักษาคนไข้ ผู้ที่เป็นพยาบาลไม่ดูแลผู้ป่วย คนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายไม่ขายของ คนที่เป็นชาวนาไม่ปลูกข้าว คนที่เป็นชาวสวนไม่ปลูกผลไม้ คนขับแท็กซี่ไม่รับผู้โดยสาร แม่บ้านไม่เก็บกวาดเช็ดถู ทนายไม่ว่าความ อัยการไม่สั่งฟ้อง ผู้พิพากษาไม่พิจารณาคดี เป็นพระไม่ถือศีล เป็นศิลปินไม่ยอมแสดง เป็นฝ่ายขายไม่ปฏิบัติงาน เป็นผู้บริหารไม่มีหลักการ เป็นผู้อำนวยการไม่มีนโยบาย ทุกท่านครับ ถ้อยคำเหล่านี้เป็นคำถามทำให้ฉุกคิด เนื่องจากในสังคมปัจจุบันเราคงได้เห็นได้ข้อมูลได้สัมผัสมานะครับว่าสิ่งที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของสังคมไทยสังคมโลกของเราอะนะครับ ซึ่งก็มีทั้งทำปฏิบัติหน้าที่ไปตามปกติ แล้วก็ไม่ยอมปฏิบัติหน้าที่ มันเป็นเรื่องที่น่าคิดครับ ผู้พูดก็เลยนำมาเสนอแล้วก็นำมาพูดคุยว่า แท้จริงแล้วมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้เนี่ยต่างล้วนมีบทบาทและก็หน้าที่ เพียงเราร่วมรณรงค์มีความรับผิดชอบปฏิบัติหน้าที่ตามบทบาทอย่างมีความสุข เพื่อให้ประสิทธิผลนั้นบังเกิด แล้วก็มีประสิทธิภาพในระหว่างการทำงาน โดยมีจิตในเรื่องของการคิด ในเรื่องของเน้นความสุข เน้นในเรื่องของการดำเนินชีวิต จะเห็นได้ว่าที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีความสำคัญต่อสังคมไทยเรานะครับ จริงๆคนทุกคนล้วนมีความสำคัญบนโลกใบนี้ มนุษย์ทุกคนล้วนมีคุณค่าอยู่ที่ว่าเขาจะวางตัวและทำตัวอย่างไร ฉะนั้นครับ เพียงแค่เรามีคำว่าความรับผิดชอบ ในระหว่างมีความรับผิดชอบ จิตรู้สึกรักแล้วก็เป็นสุขในสิ่งที่ตัวเองเป็น จึงเป็นที่มาของคำว่ารักในสิ่งที่ทำ ทำในสิ่งที่รัก ไม่ว่าเราจะอยู่ในวิชาชีพอะไร เราก็เป็นคน เราก็เป็นมนุษย์ เราก็เป็นผู้ที่มีคุณค่า มีผู้คนมากมายในหลายวิชาชีพครับ คิดแต่เรื่องที่ไม่ดี รวมถึงเหยียดหยามตัวตน บางครั้งก็เผลอไปเหยียดหยามผู้คน ไปดูหมิ่น แล้วก็ไปพาดพิง ไปล่วงละเมิด ฉะนั้นครับ มนุษย์เราเพียงแค่อยู่ในกรอบของตนเอง ไม่ก้าวล่วงผู้ใด แล้วก็วางตัววางตนให้เป็น จะคิดจะพูดจะทำมองอะไรก็แล้วแต่ เป็นโอกาส เห็นอะไรก็แล้วแต่ รู้สึกมีความสุข ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนมีดี อยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นหรือเราจะมองข้าม การที่เราดำเนินชีวิตในแต่ละช่วงวันนั้น ไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ มนุษย์ทุกคนเกิดขึ้นมาท้ายที่สุดก็ต้องเดินทางไปถึงวันนั้นของชีวิต แต่กว่าจะไปถึงวันนั้นระหว่างทางจะทำอย่างไรให้จิตเป็นสุขร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่ว่าเราจะเก่งปานใดถ้าสุขภาพร่างกายไม่ดี จิตของเราเศร้าหมอง หลายครั้งก็จะเห็นข่าวตามสื่อต่างๆนะครับ บางคนก็เป็นคนดัง บางคนก็ประสบความสำเร็จมา แต่ไม่สามารถควบคุมความคิดจิตใจได้ มีหลายๆท่านก็มีการทำร้ายตนเอง ฆ่าตัวเองตาย โดดตึกตาย ยิงตัวตาย ผูกคอตาย มีเห็นมากมายครับ โรคซึมเศร้าจึงเกิดขึ้นได้มากมาย ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานี้ เพียงแค่เรามีความสุขกับการดำเนินชีวิต มีความรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองเป็น มีหลักการคิดมองอะไรก็แล้วแต่เป็นเรื่องดีเป็นสิ่งดีแล้วก็เป็นโอกาส มีจิตใจของการเป็นผู้ให้ นี่แหละครับ การดำเนินชีวิตแบบนี้จะมีความสุขครับ ฉะนั้นเรื่องน่าคิดในชีวิตของเราจะผ่านไปได้อย่างดี หากเรานั้นรักและร่วมกันรณรงค์นะครับ การเป็นผู้ให้ผู้ส่งมอบผู้แบ่งปันก็เช่นเดียวกัน วันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ